ช่างหมูจะมาเปลี่ยนยางในให้ดูครับ อันนี้ยางนอกเป็นเบอร์ ยี่สิบคูณหนึ่งเจ็ดห้า ยางในก็ต้องเป็นเบอร์เดียวกัน ยี่สิบคูณหนึ่งเจ็ดห้า นะครับ มันจะมีบอกไว้ครับที่ยางนอกยางใน จะใส่ยางในก็ต้องเอาหัวของยางในใส่เข้าไปในรูของวงล้อก่อนนะครับ เข้าไป แล้วก็อาจจะเติมลมก็นิดหน่อย อย่าเติมมากนะครับ เติมมากเดี๋ยวจะใส่เข้าไปในยางนอกลำบากครับเกินไป ใส่ไปนิดเดียว เพื่อไม่ให้ยางบิด หรือเพื่อไม่ให้ยางนอกมันไป กดทับยางใน แรกๆก็ใช้เอามือ ใส่เข้าไปในยางนอกก่อน ใส่เข้าไปอย่าให้มันบิด ให้มันเรียง กันดีๆ รอบแล้วก็ใช้มือกด กดตรงหัว ยางในเข้าไปหน่อยดึงก่อน ก็ใช้แหวนนะ แหวนน็อตที่ขันยางหัวยางใน ขันเข้าไปนิดเดียว แล้วก็ใช้มือ กดกดยางนอกให้เข้าไปในยาง ให้เข้าไปในวงล้อ ใช้เหล็กงัดช่วยครับ ระวังโดนยางใน เดี๋ยวถ้าเกิดเราใส่ลมเข้าไปในยางในมากเกินไป มันก็จะทำให้คับ ใส่ยางนอกลำบาก เราจึงใส่ยางในเข้าไปนิดเดียว เพื่อไม่ให้ยางในมันบิดตัว ใส่เข้าไปจนรอบแล้ว อันนี้ก็ขันตรงน็อตที่ล็อกหัวยางใน หมุนเข้าไป เติมลมเข้าไป หน่อยหนึ่งก่อน แล้วก็คอยดูขอบยางนอกว่ามันเข้ากับขอบวงล้อดีไหม ทั้งสองด้าน พลิกดู มันเข้ากับขอบวงล้อดีไหม ถ้าเข้าดีแล้วเราก็ค่อยเติมลมเข้าไปเยอะ เติมลมพอประมาณ ยางจักรยานไม่หนา เติมพอเติมแข็งแล้วเราบีบดูให้มันนุ่มหน่อยๆ อย่าให้บีบดูจนบีบไม่ลง แข็งปังๆนั้นไม่ใช่ จะทำให้ยางระเบิดได้ เพราะยาง นอกของจักรยานมันจะ ไม่หนาเท่าไหร่ เมื่อเราเติมลมพอดีแล้ว เราก็ลองเอาน้ำหยอดไปที่หัว ของยางใน ดูที่หัวสอนรั่วไหม ยางใหม่ๆมาก็ไม่ค่อยน่าเชื่อถือเท่าไหร่เดี๋ยวนี้ จะมีหัวรั่วอยู่บ่อยๆ เมื่อไม่รั่วแล้วเราก็ปล่อยลมออกนิดนึงเพื่อให้น้ำมันพุ่งออกมา ฝากกดติดตามช่างหมูด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ